โต๊ะอธิษฐานลาทองและกระบองในกระสอบ การครั้งหนึ่งมีช่างตัดเสื้อคนหนึ่งซึ่งมีบุตรชายสามคนและมีแพะเพียงตัวเดียว แต่เนื่องจากแพะให้นมพวกเขาทั้งหมดมันจึงต้องได้รับอาหารที่ดีและถูกพาออกไปกินหญ้าทุกวันบรรดาบุตรชายจึงรับไปตามลำดับครั้งหนึ่งคนโตพาเธอไปที่ลานโบสถ์ซึ่งมีสมุนไพรที่ดีที่สุดปล่อยให้เธอกินและวิ่งเล่นไปรอบๆตกกลางคืนเมื่อถึงเวลากลับบ้านเขาก็ถามว่าแพะอิ่มแล้วเหรอแพะตอบว่า ฉันกินมามากแล้ว ฉันจะไม่แตะอีกใบไม้อีกแล้วแม้ฉัน กลับบ้านเถอะชายหนุ่มพูดแล้วจับเชือกที่คอของเธอไว้แล้วจูงเธอเข้าไปในคอกม้าและมัดเธอให้แน่นเอาล่ะช่างตัดเสื้อเฒ่าพูดแพะกินเท่าที่ควรแล้วหรือยังโอ้ลูกชายตอบเธอกินมากจนแตะใบไม้ไม่ได้เลยแต่ผู้เป็นพ่ออยากจะแน่ใจจึงลงไปที่คอกม้าลูบไล้สัตว์อันเป็นที่รักแล้วพูดว่าแพะเจ้าพอใจหรือยังแพะตอบว่า ทำไมฉันต้องพอใจด้วย ฉันกระโดดไปท่ามกลางหลุมศพ แล้วไม่พบอาหารก็เลยออกไปเปล่าเอ๊ะฉัน ฉันได้ยินอะไรช่างตัดเสื้อร้องตะโกนแล้วเขาก็วิ่งขึ้นไปชั้นบนแล้วพูดกับชายหนุ่มว่าเจ้าคนโกหก เจ้าบอกว่าแพะกินอิ่มแล้วปล่อยให้เธออดอาหารและด้วยความโกรธเขาจึงหยิบไม้วัดขึ้นมาจากกำแพงแล้วไล่เขาออกไปด้วยการชก วันรุ่งขึ้นเป็นตาของลูกชายคนที่สองเขามองหาสถานที่ริมรั้วสวนซึ่งมีแต่สมุนไพรดีๆงอกขึ้นมาและแพะก็กินหมดในเวลากลางคืนเมื่อกำลังจะกลับบ้านเขาก็ถามว่าแพะพอใจหรือยังแพะตอบว่า ฉันกินมามากแล้ว ฉันจะไม่แตะอีกใบไม้อีกแล้วแม้ฉัน กลับบ้านเถอะชายหนุ่มพูดแล้วพาเธอกลับบ้านและมัดเธอไว้ในคอกมาเอาล่ะช่างตัดเสื้อเฒ่าพูดแพะยังกินได้มากเท่าที่ควรหรือเปล่าโอ้ลูกชายตอบเธอกินมากจนแตะใบไม้ไม่ได้เลยช่างตัดเสื้อไม่ได้ถือเอาสิ่งนี้แต่ลงไปที่คอกม้าแล้วพูดว่าแพะเจ้าอิ่มแล้วหรือยังแพะตอบว่า ฉันจะพอใจอะไรล่ะ ฉันกระโดดไปท่ามกลางหลุมศพ และฉันไม่พบอาหารเลยออกไปเลยเอิมฉัน ไอสารเลวร้ายพระเจ้าช่างตัดเสื้อร้องว่าเพื่อให้สัตว์ดีๆอดอยากแล้วเขาก็วิ่งเข้าไปผลักเด็กชายออกไปพร้อมกับไม้หลาที่ประตู ตอนนี้เป็นตาของลูกชายคนที่สามและเขาต้องการทำสิ่งที่ถูกต้องเขาจึงพบพุ่มไม้ที่มีใบดีที่สุดและปล่อยให้แพะกินมันในเวลาเย็นเมื่อกำลังจะกลับบ้านเขาก็ถามว่าแพะอิ่มแล้วหรือยังแพะตอบว่า ฉันกินมามากแล้ว ฉันจะไม่แตะอีกใบไม้อีกแล้วแม้ฉัน กลับบ้านเถอะชายหนุ่มพูดแล้วพาเธอเข้าไปในคอกม้าแล้วมัดเธอไว้เอาล่ะช่างตัดเสื้อเฒ่าพูดแพะกินพอหรือยังเธอกินเยอะมากเธอจะไม่แตะใบไม้เลยช่างตัดเสื้อไม่เชื่อแต่ลงไปถามว่าแพะอิ่มแล้วเหรอสัตว์ร้ายตอบว่า ฉันจะพอใจอะไรล่ะ ฉันกระโดดไปท่ามกลางหลุมศพ ไม่เจอใบไม้ก็เลยเดินออกไปเอ๊ะฉัน โอตระกูลคนโกหกช่างตัดเสื้อร้องว่าแต่ละคนชั่วร้ายและลืมหน้าที่ของตัวเองเป็นรายต่อไป พวกเจ้าอย่าทำให้ฉันโง่อีกต่อไปและด้วยความโมโหมาก เขาจึงวิ่งขึ้นไปชั้นบนและฟาดไม้หลาอย่างแรงจนเพื่อนหนุ่มผู้น่าสงสารคนนั้นกระโดดออกจากบ้าน ช่างตัดเสื้อคนเก่าถูกทิ้งให้อยู่ตามลำพังกับแพะของเขาเช้าวันรุ่งขึ้นเขาลงไปที่คอกม้าลูบไล้แพะแล้วพูดว่ามาเถิดเจ้าสัตว์ตัวน้อยของฉันฉันจะพาเธอไปเลี้ยงเอง เขาจูงเธอแล้วพาเธอไปที่พุ่มไม้สีเขียวและต้นหญ้าและทุกสิ่งอย่างอื่นที่แพะชอบกินพระองค์ตรัสกับนางว่าเจ้าจะรับประทานที่นั่นได้ตามใจชอบและปล่อยให้นางกินหญ้าจนถึงเวลาเย็นพระองค์ตรัสถามว่าแพะเจ้าอิ่มไหม นางจึงตอบว่า ฉันกินมามากแล้ว ฉันจะไม่แตะอีกใบไม้อีกแล้วแม้ฉัน กลับบ้านเถอะช่างตัดเสื้อพูดแล้วพาเธอเข้าไปในคอกม้าแล้วมัดเธอไว้ขณะที่เขากำลังจะออกไปเขาก็หันกลับมาและพูดว่าคุณพอใจหรือยังแต่แพะกลับไม่ดีขึ้นเลยร้องว่า ทำไมฉันต้องพอใจด้วย ฉันกระโดดไปท่ามกลางหลุมศพ ไม่เจอใบไม้ก็เลยเดินออกไปเอ๊ะฉัน เมื่อช่างตัดเสื้อได้ยินดังนั้นก็ตกใจและเห็นชัดว่าขับไล่บุตรชายทั้งสามออกไปโดยไม่มีเหตุผลเดี๋ยวก่อนเจ้าสัตว์เนรคุณเขาร้องไล่เจ้าออกไปอย่างเดียวไม่พอเราจะทำเครื่องหมายเจ้าไว้เพื่อเจ้าจะไม่กล้าแสดงตัวท่ามกลางช่างตัดเสื้อที่ซื่อสัตย์เขารีบวิ่งขึ้นไปชั้นบนหยิบมีดโกนขึ้นมาฟอกหัวแพะให้เกลี้ยงเกลาและโกนให้สะอาดราวกับฝ่ามือด้วยความที่เกณฑ์วัดจะดีเกินไปสำหรับเธอเขาจึงหยิบแส้มาออกมาตัดให้นางจนนางรีบวิ่งหนี เมื่อช่างตัดเสื้อถูกทิ้งให้อยู่ตามลำพังในบ้านของเขาเขาเสียใจมากและอยากให้ลูกชายกลับมาแต่ไม่มีใครรู้ว่าพวกเขาหายไปไหนคนโตได้ฝึกหัดเป็นช่างทำตู้และเป็นคนขยันและไม่เหน็ดเหนื่อยในการเรียนรู้และเมื่อถึงเวลาที่เขาจะต้องออกเดินทาง นายของเขาได้จัดโต๊ะเล็กๆที่ไม่มีลักษณะเฉพาะใดๆให้เขาทำด้วยไม้ธรรมดาแต่มีคุณภาพดีเมื่อมีคนวางโต๊ะลงแล้วพูดว่าโต๊ะเล็กจงกางซะโต๊ะเล็กๆที่ดีนั้นก็ถูกคลุมด้วยผ้าผืนเล็กที่สะอาดทันทีและมีจานมีดส้อมข้างๆโต๊ะนั้นและจานเนื้อต้มและย่างมากเท่าที่มีและไวน์แดงแก้วใหญ่ก็ส่องประกายจนทำให้จิตใจยินดี นักเดินทางหนุ่มคิดในใจว่านี่จะเป็นของเราชั่วชีวิตแล้วเขาก็ออกไปสู่โลกอย่างร่าเริงไม่สนใจว่าโรงเตี๊ยมจะดีหรือไม่ดีหรือมีอะไรอยู่ในนั้นหรือไม่ก็ตามเมื่อเหมาะสมแล้วเขาจะไม่เข้าไปในโรงแรมเลยแต่จะเข้าไปในชนบทหรือในป่าหรือในทุ่งหญ้าหรือที่ใดก็ตามที่เขาชอบแล้วเอาโต๊ะเล็กๆของเขาลงจากหลังแล้ววางลงต่อหน้าเขาและพูดว่าจงปกปิดตัวเองแล้วว่าทุกสิ่งที่ใจเขาปรารถนาก็จะปรากฏขึ้นในที่สุดเขาก็หยิบมันขึ้นมาในหัวเพื่อกลับไปหาพ่อของเขาซึ่งบัดนี้ความโกรธได้สงบลงแล้วและพร้อมที่จะต้อนรับเขาพร้อมโต๊ะคอวอ หามปรารถนาของเขา เย็นวันหนึ่งระหว่างเดินทางกลับบ้านได้พบโรงแรมแห่งหนึ่งซึ่งเต็มไปด้วยแขกพวกเขาต้อนรับพระองค์และเชิญพระองค์ให้นั่งรับประทานอาหารร่วมกับพวกเขาเพราะไม่เช่นนั้นพระองค์จะทรงหาอะไรรับประทานได้ยากเปล่าช่างไม้ตอบฉันจะไม่หยิบอาหารเล็กๆน้อยๆออกจากปากของคุณแต่คุณจะเป็นแขกของฉันพวกเขาหัวเราะคิดว่าเขาล้อเล่นแต่เขากลับวางโต๊ะไม้ไว้กลางห้องและกล่าวว่าโต๊ะเล็กจงคลุมอตัวไว้ทันใดนั้นอาหารก็ถูกคลุมไว้จนเจ้าบ้านหามาไม่ได้และกลิ่นหอมก็ลอยขึ้นจมูกแขกตกลงไปเถิดเพื่อนรักช่างไม้กล่าวและแขกเมื่อ เห็นว่าเขาหมายความอย่างนั้นก็ไม่จำเป็นต้องถามซ้ำสองแต่เข้ามาใกล้ชักมีดออกมาโจมตีอย่างกล้าหาญและสิ่งที่ทำให้พวกเขาประหลาดใจมากที่สุดก็คือเมื่อจานว่างเปล่าจานเต็มก็เข้ามาแทนที่ทันที เจ้าของโรงแรมยืนอยู่ตรงมุมหนึ่งและเฝ้าดูเขาไม่รู้ว่าจะพูดอะไรแต่เขาคิดว่าคุณสามารถหาคนทำอาหารแบบนี้ในครัวของคุณได้อย่างง่ายดายช่างไม้และพรรคพวกคุยกันจนดึกดื่น ในที่สุดพวกเขาก็เข้านอนและเด็กฝึกงานหนุ่มก็เข้านอนด้วยและตั้งโต๊ะวิเศษชิดผนังนึกขึ้นได้ว่ามีโต๊ะเก่าๆตัวหนึ่งอยู่ในห้องไม้ของเขาซึ่งดูคล้ายกับโต๊ะเด็กฝึกงานเขาจึงหยิบมันออกมาอย่างเงียบๆและเปลี่ยนเป็นโต๊ะขอพรเช้าวันรุ่งขึ้นช่างไม้ก็จ่ายค่าเตียงยกโต๊ะขึ้นโดยไม่คิดว่าจะผิดโต๊ะและออกเดินทางต่อไปในเวลาเที่ยงวันเขาไปถึงบิดา ต้อนรับเขาด้วยความยินดีอย่างยิ่งเอาล่ะลูกชายที่รักคุณได้เรียนรู้อะไรบ้างเขาพูดกับเขาพ่อครับผมกลายเป็นช่างไม้แล้ว เป็นการค้าที่ดีชายชราตอบแต่คุณได้อะไรกลับมาจากการฝึกงานบ้างท่านพ่อสิ่งที่ดีที่สุดที่ผมได้กลับมาคือโต๊ะเล็กๆตัวนี้ช่างตัดเสื้อมองดูจากทุกด้านแล้วพูดว่าคุณไม่ได้สร้างผลงานชิ้นเอกสองเมื่อทำสิ่งนี้มันเป็นโต๊ะเก่าที่แย่มากแต่มันเป็นโต๊ะที่จัดไว้เองลูกชายตอบเมื่อฉันวางมันแล้วบอกให้มันปกปิดก็มีจานที่สวยที่สุดและมีไวน์ที่ทำให้ใจชื่นใจขอเชิญญาติและมิตรสหายของเราทุกคนให้พวกเขาสดชื่นและสนุกสนานกันเพราะโต๊ะจะให้สิ่งที่พวกเขาต้องการ เมื่อบริษัทมารวมกันแล้วเขาวางโต๊ะไว้กลางห้องแล้วพูดว่าโต๊ะเล็กคลุมตัวไว้แต่โต๊ะเล็กก็ไม่ขยับและยังคงเปลือยเปล่าเหมือนโต๊ะอื่นๆที่ไม่เข้าใจคำพูดจากนั้นเด็กฝึกงานที่น่าสงสารก็พบว่าโต๊ะของเขาเปลี่ยนไปและเขารู้สึกละอายใจที่ต้องยืนอยู่ที่นั่นเหมือนคนโกหกแต่ญาติกลับล้อเลียนเขาและเขาต้องกลับบ้านโดยไม่ได้กินหรือดื่มอะไรเลยผู้เป็นพ่อหยิบแผ่นแปะออกอีกครั้งแล้วกลับไปตัดเย็บเสื้อผ้าอีกครั้งแต่ลูกชายกลับไปหานาย ลูกชายคนที่สองไปเรียนที่โรงสีและฝึกหัดตัวเองกับเขาครั้นสิ้นอายุขัยแล้วพระศาสดาว่าเมื่อเจ้าทำมาดีแล้วเราจะให้ลาชนิดพิเศษแก่เจ้าตัวหนึ่งซึ่งจะไม่ลากเกวียนหรือบรรทุกกระสอบแล้วมีประโยชน์อะไรเล่าเด็กฝึกงานมันทำให้ทองหลุดออกจากปากมิลเลอร์ตอบถ้าเอามานอไปวางไว้บนผ้าแล้วพูดว่าบริเคิลบริสสัตว์ที่ดีก็จะ drop ทองให้คุณนั่นเป็นสิ่งที่ดีศิษย์กล่าวขอบคุณอาจารย์แล้วออกไปสู่โลกกว้างเมื่อต้องการทองคำสิ่งเดียวที่เขาต้องทำคือพูดว่าบริเคิลบริสกับลามันก็ทำให้เศษทองตกลงมาที่เขาและเข หาก็ไม่มีอะไรทำแต่จงหยิบมันขึ้นมาจากพื้นดิน ไม่ว่าเขาจะไปที่ไหนสิ่งที่ดีที่สุดก็ดีพอสำหรับเขาและยิ่งที่รักยิ่งดีเพราะเขาจะมีเงินเต็มกระเป๋าอยู่เสมอเมื่อเดินทางไปได้ระยะหนึ่งก็คิดว่าเจ้าจงไปพบบิดาของเจ้าเถิดและถ้าเจ้าไปหาพ่อพร้อมกับลาทองคำเขาจะลืมความโกรธและต้อนรับเจ้าอย่างดี ดังนั้นเขาจึงมาที่ร้านเหล้าเดียวกันกับที่บิดาของเจ้าอยู่โต๊ะของน้องชายถูกแลกกันเขาจูงลาด้วยบังเหียนเจ้าของบ้านอยากจะเอาสัตว์ไปผูกมัดไว้แต่เด็กฝึกงานกลับพูดว่าอย่ากังวลเลย ฉันจะเอาม้าสีเทาของฉันไปใส่คอกม้าก็มัดเขาไว้เอง เพราะเราต้องรู้ว่าเขายืนอยู่ตรงไหนสิ่งนี้ทำให้เจ้าของบ้านรู้สึกแปลกและเขาคิดว่าคนที่ต้องดูแลลาของตัวเองจะมีเงินใช้ไม่มากนัก แต่เมื่อคนแปลกหน้าล้วงมือเข้าไปในกระเป๋าและหยิบทองคำสองชิ้นออกมาและบอกว่าจะตอบแทนเขาอย่างดีเจ้าของบ้านก็เบิกตากว้างแล้ววิ่งไปพยายามอย่างเต็มที่หลังจากรับประทานอาหารเย็นแล้วแขกถามว่าเขาเป็นหนี้อะไร เจ้าภาพไม่เข้าใจว่าทำไมเขาไม่ควรเพิ่มการคำนวณเป็นสองเท่าและบอกว่าผู้ฝึกหัดต้องมอบทองคำเพิ่มอีกสองชิ้นเขารู้สึกอยู่ในกระเป๋าแต่ทองของเขาเพิ่งจะหมดรอสักครู่ครับท่านเจ้าภาพเขาพูดฉันจะไปเอาเงินมาให้แต่เขากลับเอาผ้าปูโต๊ะติดตัวไปด้วยเจ้าของบ้านนึกไม่ออกว่าสิ่งนี้หมายถึงอะไรและด้วยความอยากรู้อยากเห็นเขาจึงขโมยตามไปและในขณะที่แขกกำลังล็อกประตูคอกม้าเขาก็มองลอดผ่านรูที่ปมทิ้งไว้บนป่าคนแปลกหน้ากางผ้าข้างใต้สัตว์นั้นแล้วร้องว่าบริเคิลบริดและทันใดนั้นสัตว์ร้ายก็เริ่มหยอดชิ้นทองคำจนเงอ นอตกลงบนพื้นโอ้คำพูดของฉันเจ้าบ้านพูดดูแคสเซ็ตเร็วๆนี้กระเป๋าเงินแบบนั้นก็ไม่ใช่เรื่องแย่ แขกใจบินแล้วเข้านอนแต่ในตอนกลางคืนเจ้าของบ้านขโมยเข้าไปในคอกม้าและพาเจ้าของเหรียญกระสาบออกไปและมัดลาอีกตัวหนึ่งไว้แทนเช้าวันรุ่งขึ้นเด็กฝึกงานก็ออกเดินทางพร้อมกับลาคิดว่าเขามีลาสีทองในเวลาเที่ยงเขาก็ไปถึงบิดาของเขาด้วยความยินดีที่ได้พบเขาอีกจึงรับเขาเข้าไปลูกเอ๋ยกลายเป็นอะไรไปแล้วชายชราถามมิลเลอร์พ่อที่รักเขาตอบท่านได้อะไรกลับมาจากการเดินทางของท่านไม่มีอะไรนอกจากลาที่นี่มีลามากพอพ่อพูดฉันอยากได้แพะดีๆสักตัวใช่ลูกชายตอบแต่มันไม่ใช่ลาธรรมดาแต่เป็นลาทอง เมื่อฉันพูดว่าบริเคิลบริดสัตว์ร้ายก็จะอ้าปากแล้วหยอดแผ่นทองคำทั้งแผ่นแค่โทรหาญาติของเราทุกคนที่นี่และเราจะทำให้พวกเขากลายเป็นเศรษฐีช่างตัดเสื้อกล่าวเพราะอย่างนั้นฉันก็ไม่ต้องทรมานตัวเองด้วยเข็มอีกต่อไปแล้วรีบวิ่งออกไปเรียกญาติญาติมารวมกัน ทันทีที่พวกเขามารวมกันโรงโม่ก็บอกให้พวกเขาหลีกทางกางผ้าออกแล้วนำลาเข้ามาในห้องเอาละดูสิเขาพูดและเรียกบริเคิลบริตแต่ไม่มีชิ้นทองหล่นลงมาเลย และเห็นได้ชัดว่าสัตว์ตัวนี้ไม่รู้ศิลปะเลยเพราะไม่ใช่ลาทุกตัวที่จะบรรลุถึงความสมบูรณ์แบบเช่นนั้นทันใดนั้นโรงสีผู้น่าสงสารก็เงยหน้าขึ้นมองเห็นว่าเขาถูกทรยศจึงขอการอภัยจากญาติที่กลับบ้านอย่างยากจนพอๆกันไม่มีทางช่วยได้ชายชราต้องนำเขากลับไปฝังเข็มและเด็กชายก็ไปฝึกหัดที่โรงสี พี่ชายคนที่สามได้ฝึกฝนตัวเองเป็นช่างกลึงและเนื่องจากเป็นอาชีพที่มีทักษะเขาจึงเรียนรู้ได้ยาวนานที่สุดอย่างไรก็ตามพี่น้องของเขาเขียนจดหมายถึงเขาเพื่อเล่าถึงเหตุการณ์เลวร้ายที่เกิดขึ้นกับพวกเขาและวิธีที่เจ้าของโรงแรมได้โกงของขวัญอันสวยงามของพวกเขาในเย็นวันสุดท้ายก่อนที่พวกเขาจะกลับบ้านเมื่อช่างกลึงได้สละเวลาของเขาแล้วและกำลังจะออกเดินทางเพราะเขาประพฤติตัวดีมากนายของเขาจึงมอบกระสอบให้เขาแล้วพูดว่ามีกระบองอยู่ในนั้นฉันใส่กระสอบได้เขากล่าวว่ามันอาจจะดีแก่ข้าพเจ้าก็ได้ แต่เหตุใดจึงต้องมีกระบองอยู่ในนั้นด้วยมันมีแต่ทำให้หนักเท่านั้นฉันจะบอกคุณว่าทำไม นายพูดถ้าใครทำอะไรให้คุณเจ็บแค่พูดว่าออกจากกระสอบไม้จะกระโดดออกมาในหมู่ผู้คนและเต้นรำบนหลังของพวกเขาจนพวกเขาไม่สามารถขยับหรือกวนได้เป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์และมันจะไม่หยุดจนกว่าคุณจะพูดว่าเข้าไปในกระสอบติดไม้เด็กฝึกงานขอบคุณเขาวางกระสอบไว้บนหลังและถ้าใครเข้ามาใกล้เขามากเกินไปและต้องการจะโจมตีเขาเขาก็พูดว่าออกจากกระสอบแล้วว่าคัดเจลและทันใดนั้นกรงเล็บก็กระโดดออกมาปัดเสื้อคลุมหรือเสื้อแจ็คเก็ตของพวกมันทีละตัวตัวและไม่หยุดจนกว่าเขาจะเปลื้องพวกมันออกและมันเสร็จเร็วมากจนไม่มีใครรู้ มันก็เป็นคราวของเขาเองในตอนเย็นหนุ่มช่างกลึงก็มาถึงโรงแรมที่พี่น้องของเขาถูกหลอก เขาวางกระสอบลงบนโต๊ะข้างหน้าและเริ่มพูดถึงสิ่งมหัศจรรย์ทั้งหมดที่เขาได้เห็นในโลกนี้ใช่เขากล่าวผู้คนสามารถหาโต๊ะคลุมตัวลาทองและอะไรทำนองนั้นได้อย่างง่ายดายซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากซึ่งฉันไม่รังเกียจเลยแต่สิ่งเหล่านี้เทียบไม่ได้กับสมบัติที่ฉันมีได้เงินมาเพื่อตัวข้าพเจ้าเองแล้วข้าพเจ้าก็พกใส่กระสอบไปด้วยเจ้าของโรงแรมอุดหูว่าจะเป็นอะไรในโลกนี้เขาคิดกระสอบนั้นคงมีแต่เพชรพลอยเต็มกระสอบนั้นข้าพเจ้าควรจะซื้อให้ถูกด้วยเพราะสิ่งดีๆหมดไปสามเท่า เมื่อถึงเวลาเข้านอนแขกจะเหยียดตัวบนม้านั่งและวางกระสอบไว้ใต้หมอนเมื่อเจ้าของโรงแรมคิดว่าแขกของเขาหลับไปแล้วเขาก็เข้าไปหาเขาแล้วด่านอและดึงกระสอบอย่างนุ่มนวลและระมัดระวังเพื่อดูว่าเขาจะดึงกระสอบออกไปแล้ววางกระสอบอีกใบไว้แทนได้หรือไม่แต่ช่างกลึงรอสิ่งนี้มานานแล้วและตอนนี้ขณะที่เจ้าของโรงแรมกำลังจะดึงตัวออกอย่างแรงเขาก็ร้องว่าออกจากกระสอบคาเจอทันใดนั้นไม้กอล์ฟเล็กๆก็ออกมาล้มเจ้าของโรงแรมและฟาดฟันเขาอย่างรุนแรง เจ้าภาพร้องขอความเมตตาแต่ยิ่งร้องให้ดังเท่าไรไม้กระบองก็ยิ่งตีเวลาบนหลังแรงขึ้นจนกระทั่งในที่สุดเขาก็ล้มลงกับพื้นหมดแรงแล้วช่างกลึงก็พูดว่าถ้าเจ้าไม่คืนโต๊ะที่คลุมตัวและลาสีทองการเต้นรำก็จะเริ่มต้นอีกครั้งโอ้ไม่เจ้าภาพร้องอย่างถ่อมตัวมากฉันยินดีจะผลิตทุกสิ่งแต่ปล่อยให้ก็อบลินผู้ถูกสาปคลานกลับเข้าไปในกระสอบแล้วว่าลูกศิษย์ก็กล่าวว่าเราจะให้ความเมตตาเข้ามาแทนที่ความยุติธรรมแต่ระวังจะเกิดความหายนะอีกเขาจึงตะโกนว่าก็อบลินเข้าไปในกระสอบแล้วทิ้งเขาไปเพื่อที่จะพัก เช้าวันรุ่งขึ้นช่างกลึงกลับบ้านป้านไปหาพ่อพร้อมกับโต๊ะขอพรและลาทองคำช่างตัดเสื้อดีใจที่ได้พบเขาอีกและถามเขาว่าเขาได้เรียนรู้อะไรจากต่างประเทศบ้างพ่อที่รักเขาพูดฉันกลายเป็นช่างกลึงแล้วเป็นการค้าที่มีทักษะพ่อของเขาพูดคุณได้อะไรกลับมาจากการเดินทางบ้าง สิ่งล้ำค่าพ่อที่รักลูกชายตอบกระบองในกระสอบ อะไรพ่อตะโกนว่าไม้กอล์ฟนั่นคุ้มค่ากับปัญหาของคุณมากคุณจะตัดจากต้นไหนก็ได้แต่ไม่ใช่คนแบบนี้นะพ่อที่รักเมื่อฉันพูดว่าออกจากกระสอบกระบองจะกระโดดออกมาและนำทุกกอคนที่หมายถึงฉันทำร้ายการเต้นรำที่เหนื่อยล้าและไม่เคยหยุดจนกว่าเขาจะนอนลงบนพื้นและอธิษฐานอย่างยุติธรรมอากาศดูนี่สิด้วยไม้นี้เราได้โตอธิษฐานและลาทองที่เจ้าของโรงแรมหัวขโมยเอาไปจากพี่น้องของฉันคืนแล้วส่งให้ทั้งสองคนแล้วเชิญญาติของเราทุกคนฉันจะให้อาหารเครื่องดื่มและเติมกระเป๋าให้เต็มด้วยทองคำ ช่างตัดเสื้อเฒ่าไม่ค่อยเชื่อแต่ก็เรียกญาติมารวมกันอยู่ดีช่างกลึงก็ปูผ้าในห้องแล้วนำทองคำเข้ามาแล้วพูดกับน้องชายว่าพี่ชายที่รักพูดกับเขาหน่อยสิช่างโม่พูดว่าริเคิลบริสแล้วทองคำก็ตกลงบนผ้าทันทีทันใดฟ้าร้องดังลั่นลาไม่หยุดจนแต่ละตัวมีมากจนขนต่อไปไม่ไหวเห็นหน้าท่านว่าท่านคงอยากอยู่ที่นั่นด้วย ช่างกลึงก็นำโต๊ะตัวเล็กมาและพูดว่าน้องชายที่รักเล่าให้ฟังหน่อยเถอะช่างไม้พูดว่าโต๊ะจงคลุมตัวด้วยไม่นานโต๊ะก็ถูกจัดวางและเต็มไปด้วยอาหารชั้นเลิศมากมายต่อมามีงานฉลองที่ช่างงอตัดเสื้อฝีมือดีไม่เคยรู้จักในบ้านของเขาญาติญาติคณะก็อยู่ร่วมกันจนดึกดื่นต่างสนุกสนานและยินดีช่างตัดเสื้อล็อกเข็มได้ไม้วัดและห่านไว้ในสื่อสิ่งพิมพ์และอาศัยอยู่กับบุตรชายทั้งสามด้วยความยินดีและรุ่งโรจน์ แต่เกิดอะไรขึ้นกับแพะที่ทำให้ช่างตัดเสื้อขับไล่ลูกชายทั้งสามออกไปฉันจะบอกคุณเธอละอายใจที่หัวล้านจึงวิ่งไปที่ถ้ำสุนัขจิ้งจอกแล้วย่องเข้าไปเมื่อสุนัขจิ้งจอกลับมาบ้านเขาก็เห็นดวงตากลมโตสองดวงส่องออกมาจากความมืดเขาก็ตกใจกลัวจึงวิ่งหนีไปมีหมีมาพบเขาและสุนัขจิ้งจอกดูค่อนข้างตกตะลึงจึงพูดว่าพี่จิ้งจอกเป็นอะไรไปทำไมเจ้าถึงดูเหมือนสิ่งนั้นหรือชายเสื้อแดงตอบมีสัตว์ป่าอยู่ในถ้ำของฉันจ้องมองมาที่ฉันด้วยดวงตาที่ลุกเป็นไฟเราจะขับไล่มันออกไปในไม่ช้าหมีพูดแล้วเขาก็เดินไปกับเขาที่ ถ้ำมองเข้าไปแต่เมื่อเห็นดวงตาที่ลุกเป็นไฟความกลัวก็เข้าครอบงำเขาเช่นกันเขาจะไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับสัตว์ร้ายนั้นเลยและเขาก็ยอมจำนน ผึ้งมาพบเขาและเมื่อเธอเห็นว่าเขาไม่สบายเธอจึงพูดว่าหมี เจ้ามีหน้าตาที่สมเพชมาก ความสนุกสนานของเจ้าเป็นอย่างไรบ้างเป็นเรื่องดีสำหรับคุณที่จะพูดคุยหมีตอบแต่มีสัตว์ร้ายตัวหนึ่งที่มีดวงตาจ้องมองอยู่ในบ้านของเรสคินส์และเราไม่สามารถขับไล่มันออกไปได้ผึ้งพูดว่าหมีฉันสงสารคุณฉันสิ่งมีชีวิตที่น่าสงสารและอ่อนแอซึ่งคุณจะไม่หันไปมอง แต่ฉันคิดว่าฉันสามารถช่วยคุณได้แล้วผึ้งก็บินเข้าไปในถ้ำสุนัขจิ้งจอกเกาะบนหัวแพะที่เรียบลื่นแล้วต่อยมันอย่างแรงจนมันกระโดดขึ้นมาร้องว่าเมะแมะแล้ววิ่งออกไปสู่โลกราวกับคนบ้าและจนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่มีใครก็รู้ว่ามันหายไปไหน